อยากพรีออเดอร์เสื้อผ้าในตลาดจีนแต่ไม่อยากจ้างล่ามทำยังไงนะคะ วันนี้ใจมีแอปมาแนะนำค่ะ ก็คือ วี วี ไอ ซี แอปอันนี้นะคะ เป็นแอปที่ขายเสื้อผ้าในกวางโจวค่ะ หลักๆเลย แล้วก็เสื้อผ้าเยอะมากนะคะ จะขึ้นแบบใหม่เรื่อยๆนะคะสำหรับคนที่อ่านภาษาจีนไม่ออกก็ไม่ต้องกังวลค่ะ ด้านบนจะมีรูปกล้องนะคะ ให้เรากดรูปกล้องเสร็จแล้ว เราสามารถดึงรูปที่เราสนใจหรือว่าที่เราต้องการหาเนี่ยได้ค่ะในการ search เหมือนในหนึ่งหกแปดแปดเลยค่ะ ถ้าสำหรับหลายๆคนนะคะที่ ยังไม่เคยใช้นะคะ หรือใส่สั่งหนึ่งหกแปดแปดไม่เป็นเนี่ยสามารถเข้าที่ YouTube นะคะ แล้วก็เลือก China four Trip ก็ได้ค่ะแต่จะมีสอนตั้งแต่แรกเลย อันเนี้ยก็คือง่ายมากๆนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ เราสามารถที่จะเลือกจากราคาสูงไปต่ำๆไปสูงได้ค่ะ เปรียบเทียบราคาได้เลยนะคะ โอเค ส่วนแอปนี้นะคะ ที่มันน่าสนใจอยู่ตรงที่ว่า อย่างเวลาที่เราไปพรีออเดอร์ใช่ไหมคะ เราต้องการดึงรูปแล้วก็วิดีโอไปลง คืออันเนี้ยค่ะ พอเราเจอสินค้าที่ถูกใจเนี่ย เราสามารถกดตัวสัญลักษณ์ลูกศรลงอันนี้ค่ะ เป็นการเซฟรูป คือถ้ามีวิดีโอมีรูปภาพที่ร้านลงเนี่ย มันจะสามารถดึงได้หมดค่ะ ไปไว้ในแกลเลอรี่ของเราเลย เวลา